สวัสดีครับ ผม S S E R S S O นะผม วันนี้เรามาทำ quest เจ้าแห่งมอน มา ไปทำกันเลยดีกว่า ไม่ตัดละ ไม่ต้องตัดเพราะใกล้นิดเดียว <laughs> บทง่ายเนาะ เนี่ยเนี่ยแค่เดินไปประมาณสามสิบเก้ามั้ง ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วแต่ดู แล้วแต่เกมอะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมาแล้ว มาแล้ว ดึบ ยอมรับ มา
We wish to thank you
แล้วขอบคุณที่มาช่วยพวก เรากัปตัน
for coming to our aid, Captain.
ครับ ไม่คิดเลยว่าที่ข้าลักลอบขนของจะทำให้รู้สึกความชื่นชมจากท่านราชินีท่านและท่านหญิง
They're here.
พวกเขามาแล้ว พวกเขามาแล้ว อ๋อ พวกมันเป็นผู้ผู้โดยสารที่แย่แต่ข้าจะพาพวกมันไป ขอบคุณมากครับกัปตัน เพราะจะไปแก้แค้นละ วางไม้นั่นลง ลงให้ดี อย่าแตะห้องอะไรด้วยซ้ำ
Queen Marwen.
ราชินีมาเวล
It's good to see you in better health.
รู้สึกดีที่เห็นท่านแข็งแรงมากขึ้นนะ
The boats are ready.
เรือพร้อมแล้ว กัปตัน
The skippers have been briefed on your destination.
เรือรู้ถึงจุดหมายปลายทางของเจ้าเรียบร้อยแล้ว
How long will those orcs obey you?
เพราะพวกนั้นนี้จะเชื่อฟังเจ้าใช่ไหม
Well, I should think as long as I like.
ก็ นานพอเท่าที่ข้าจะต้องการนะนะ แล้วแต่อะ
I'm in your debt.
ข้าเป็นหนี้ท่าน
We owe you our lives, Talion.
เราเป็นหนี้ชีวิตเจ้าทาเรน แล้วเฮ้ยเรื่อง สอง
Put an end to this madness.
ไปหยุดยั้งความเลวร้ายนี่ซะ
My lady.
แล้วก่อนท่านหญิง เอาเลย เอาเลย สองคนเนี้ย เอาเลย คงไม่เสียหายหรอกโดยเฉพาะคนลูกเนี่ย ไปสู่จุดหมายปลายทาง ขวานโคตรเท่อะ โหเท่จริง โห เราเวลานี้มานานแล้ว เฮ้ย บล็อกไอตัวบวบ แกยังไม่ตายอีกเหรอ ได้ จะให้ตายบัดเดียวนี้แหละ แต่ก่อนอื่นต้องพูดอะไรสักคำก่อน
We knew this day would come!
เรา รู้ว่าวันนี้จะมาถึง
Together,
และ
we will live forever in history as the chosen who ended a great scourge of Mordor!
เราจะเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์เลย ในฐานะผู้เลือกช่วยมอดอให้พ้นภัยพิบัตินี้
To our
นั่นคือโชคชะตาของเรา
destiny! Drown the air with Uruk cries and the earth with Uruk blood!
เติมเต็มแห่งท้องฟ้า และพื้นดินด้วยเสียงกรีดร้องและเลือดของอูรุก ตายซะ ฝ่าไปอย่างเงี้ยเลย
You man!
แกไอ้หนอนเน่า
Lot
โนส
of
เอา
bother!
ไอ้ตายสิเว้ย คิดเว้ย ไม่กลัวหรอครับ หยุดเดี๋ยวขวา ให้ตายสมชื่อเลย มา แต่เวลาตายแล้ว <laughs> ถอยไป หนึ่งที สองที แป๊บนึงนะ โอเคความตายนี้จะเป็นของแก <laughs> ตายจริงๆแล้วสินะไอ้บวกเพราะฉะนั้นเอาธนูมา ไป
We are at the final reckoning,
บุกฆ่ามัน
the fortress of the Black Hand. This is a trap. This silence taunts us.
โอ้โหขอเรียกสงบที่น่ากลัวนี่
What sorcery is at work here?
มันเวทมนต์แบบไหนกัน จืบ <laughs> ง่ายกว่าที่คิด ขอพูดหน่อยเถอะ <laughs> ถึงเวลาแล้วสินะ
I wasn't expecting you.
ไม่คาด คิดว่าแกจะมาที่นี่ อ๋อมันคุยผ่านทางนี้
I hope my soldiers gave you
หวังว่า ทหารของข้าจะต้อนรับแกอย่างดีแกปะเนี่ย มันมาจากไหนวะ
Where are you?
แกอยู่ไหน
Show yourself!
ออกมา สิ
This is the work of the tower.
ที่นี่คือฝีมือของอันดา
Black Hand went
แบ็ค แฮนด์ กำลังตามหาแก
But it will
แต่นี่ไม่ใช่ที่เลวร้ายใครจะเก็บแกไว้เอง
take you myself.
ในที่ที่เดียวข้าจะเก็บแกไว้เอง เอาวะ มันเงียบมากอ่ะ คือไม่ใช่ความเงียบที่ต้องการแน่ๆ <laughs> ไม่มีจริงอ่ะอยู่ไหนวะ อย่าให้รู้นะว่าอยู่ไหน จะฆ่าไอ้เหี้ยเนี่ย
Bow to me.
ยอมแพ้ต่อข้าซะ เรนเจอร์ ท้าเล่นเว้ย
And I will deliver you to the Dark Lord.
แล้วข้าจะส่งแกไปให้ดาวแห่งเจ้าแห่งความมืดโดยไม่บาดเจ็บ
Unspoiled. We bow to no
เรา ไม่ยอมแพ้ต่อใคร
<laughs>
<laughs>
The Dark Lord forgives you, Celebrimbor.
เจ้าแห่งความมืดอภัยให้เจ้า คาราบิมบอง กลับไป หาเขาและทิ้งซากมนุษย์นี่ซะ
Return to him. Cast off this human corpse.
Stand.
ลุกขึ้นแล้วมาสู้กันสิ
Fight.
There's no need, Ranger.
ไม่จะเป็นหรอกเรนเจอร์
Huh.
<laughs> แคลิบิมบอลคือคำ
Celebrimbor
สาปของแก
is your curse.
เขาเลือกแก
He chose you.
ทุบปาก
And he can release you
เขา สามารถปลดปล่อยเจ้าได้ทุกเมื่อ
at any time.
ทุกเวลา จริงเหรอ คาริมบอล ไม่เอานะ
Yes, that's all you are,
ใช่นั่นแหละ ตัวแกเรนเจอร์ภาชนะของผู้สร้างแหวน
A vessel for the ringmaker.
แต่เราคิดอีกแบบหนึ่งนะ คาริบิบอลจะสามารถช่วยเราแก้แค้นพวกนี้ได้ คือเราไม่ได้คิดเครียดหรอก คือเราล้างแค้นได้เพราะคาริบอลแน่นอน แต่ก่อน อื่น
As you wish.
ได้ตามที่ต้องการ ฮะ ถึงเวลาแล้ว เอ้า เฮ้ย อะไรอ่ะ งี้เลยเหรอ
What joy it is to fight such weakness, such pain, such a broken mind.
ไหนฟะ เอาเฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ โดนต่อยอย่างงี้เลยเหรอ อ๋อ เลือดครึ่งหนึ่งปัสสาวะ อยู่ไหนวะ ทาวเวอร์อยู่ไหน ไม่ไม่ตาย นั่นไงทาวเวอร์ ต้องทำให้มันรู้ตัวเด็ดขาดเลยสินะ เฮ้ย ทำไมไม่ลง เฮ้ย ลงไปดิ ทาเรียน อย่าให้มาก
What do you still
แกสู้เพื่ออะไร
for? What you've become.
ตายซะ เนี่ย เย้ อยู่ไหนฟะ
You taught me to fight.
เอามาข้างหลังก็มี
I am your grave.
อ่ะ อ่า โอ๊ย อ่า โคตรเจ็บเลย อยู่ไหนฟะ
You have walked through the grave.
ถ้ามันมีย่างแยกด้วย โคตรชั่ว
I shall make you walk through the grave again and again
อยู่ตรงโน้น ได้ อยู่ฝั่งฝั่งฝั่งไหนก็ได้
until you know that it is your place to stay there and never
เอาโดนรู้ตัวก่อน
stand before me.
โอ๊ย โอ๊ย โดนสูบต่อ อะไรเนี่ย โคตรเจ็บเลย เราใหม่ แพ้ตัวนี้อีก ถ้าให้รู้ตัวแบบขีดสุดเลยเหรอ
You think you can.
ยาก
Your body is strong, but your thoughts are broken.
คืออย่าให้มันเห็นเลยอ่ะ
Will shatter your pain into a thousand And make you swallow every shard
นี่
of your
แทงมาเลย
You seek vengeance for us.
สุดพลัง
Denounce you as
ยาไหนวะ มานี่อยู่ไหนเอ่ยต้องขึ้นทางคือต้องขึ้นที่สูงเพื่อในการ
How can you purge?
รับข้อที่ดีที่สุด
Are you ready for this battle? Of course you're not. Never will be. Not against your own son.
จะเอาไงอะ
Not against your own
ไม่ทันเออ
Die
เข้าประสบเลย
for me.
I am not worth.
อ่าไม่เลยไอ้ฟ้าไอ้นี่มันจับตัวเพราะเหตุผลนั้นเราเลยเราเห็นลูกพวกเขาตายเราไม่ได้สู้ด้วยซ้ำเพราะว่ามันจับจับเมียเราเป็นตัวประกันเพราะฉะนั้นอุ้ยอยู่ตรงนั้นเนี่ย
You walk through the grave again.
มานี่สูบหน่อยไอ้สารชั่วนี่ <laughs> ใกล้ตายแล้วสินะไปหายอเรส
Of a prize for you.
ลองไม่ได้เออไม่ไม่จริงใช่ไหมนนี่มันฮะชั่วอ่า
You will never see your family again.
แกจกโซ่ให้ภรรยาแล้วลูกของแกแกแค่อ่ามนุษย์แกโกรธแค่มนุษย์โกรธแค้นมนุษย์ที่อ่อนแออ่อนแอเหรออ่อนคนที่อ่อนแอฆ่าแกวะตายไอ้ชั่วไอ้เชี่ยเลยตายซะไอ้บัดซบไอ้ชั่วยอมแพ้สิที่รักยอมแพ้สิที่รักยอมยอมเล่นไปที่ก้าวไกลอ้ามันเอาเสียงลูกเปียมาใช้เฮ้ยเชี่ยนี่สาเลยเว้ย
You said we were cursed.
ท่านบอกว่าเราถูกสับท่านหลอกลวงข้า
Deceived me.
เฮ้ยทาเลียน เป็นมันเป็นเพราะซารอน
Sauron's doing. Your doing!
นี่เป็นเพราะท่านข้าควรตายไปกับครอบครัวของข้า
Family. I thought you wanted revenge.
ข้านึกว่าเจ้าต้องการล้างแค้น
I can't leave.
ข้าไปจากเจ้าได้แต่มีทางเดียวที่ จะจบมัน
One way to close the circle.
แบล็คแฮน
Black remain.
ยังคงอยู่
Not for long.
อีกไม่นานอีกไม่นานหรอก จบแล้ว เดี๋ยวนะ มันแปลกๆ มันแปลกมาก ทาวเวอร์ตายเรียบร้อยแล้ว ผมว่าแปลกๆ
I am with child. Talion's child.
เดี๋ยวว่าโดนจับตัว แปลกๆแล้ว มองจากหน้าเรนเจอร์ก็ชัดเจนแล้วล่ะ ไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อ จริงดิ โอ้
Nuln is in flames. We must return to Queen Marwen.
พบเนื้อหา ใหม่ นั่นไง ก็เดินอัปเกรดได้ปะ ยังโอ้ยจะไปพันเลเวลเลย
The Black Hand has been here.
แบ็คแฮนด์ที่ข้าสัมผัสได้
I can feel it.
Lothario.
อยู่นู่น โอเคไม่ต้องตัด ไม่ต้องพูดมาก จะไปแก้แค้น แค่ไอ้แบ็คแฮนด์เดอะซารอนนี่ให้อยู่ ไอ้สารชั่วที่มันฆ่าลูกเมียไอ้ทาเลียนเนี่ยแหละ แล้วปาดคออย่างช้าๆให้ดู เฮ้ย <laughs> ยอมรับ นี่มันอะไรวะเนี่ย ข้าไม่คุ้มกับการแก้แค้นของพ่อ ทำไมต้องสู้อีกพ่อ อ๋อเสียงลูก อ๋อเสียงลูกเอง ห่วย
We will be together.
อีกไม่นานเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป
เออ นี่มันอะไรวะเนี่ย อีก อีกไม่นาน คีราบิอีกไม่นานก็เรนบออีกไม่นาน เฮ้ย ไหนวะ จบจบจบ
พวกน่ารังเกียจพวกมันต้องการสิ่งนี้ แต่เราเอามาจากพวกมันได้
เนี่ย
เราเอาจากพวกมันได้ ตาบัสเตอร์
วงเดียวเพื่อครองพิภพวงเดียวเพื่อค้นพบจุด จุดล่าวงเดียวเพื่อสาปสิ้นทุกวิญญาณพันธนาการไว้ในความมืดมิด ทุกวงเพื่อหาทุกวงอย่างเท่เลยคำพูดมันน่ะ ติงติงติง ไม่ดิผมต้องพากย์แบบเสียงแบบดีๆดิแบบทาเนี่ยเลยอ่ะ โอ้โห ช่างงดงามยิ่งนัก <laughs> เอ๊ะ เดี๋ยวนะ แหวนข้าก็ต้องเป็นของข้าแหละไม่ได้บาย คาราเบนมา อ่า อ่า ไปบายแล้วไอ้ควายเอ้ย เจอกันชัดหน้าตา ได้แล้ว แหวนของพิภพ ที่เหลือ ก็แก้แค้น ของรักพวกมันต้องมีมัน หัวขโมยโซโค โอ้นี่มันอะไรวะเนี่ย เชี่ย เกือบแล้ว ขโมย ขโมยเหรอแต่เดิมมันเป็นของข้า พวกเจ้ามันซ่อนมันไว้ที่ไหนที่ไหน
Be gone.
ปล่อยให้พ้น ของรักเป็นของเรา ของพวกเรา ไปไปไปไหนก็ไปก็รับ
Sauron knows
ซารอนรู้ว่าเราอยู่ที่ นี่
Let's not keep him waiting.
งั้นอย่าให้ละต่ออีก เอาให้จบเลยดีกว่า ดูสองละอ้าวอะไรอะ ตูม โห เงามืดก็ได้คนที่นี่เรียบร้อยแล้ว โอ้นี่สินะบรรยากาศของมอร์ดอร์ พร้อมกับโอ้โหขี่เสืออย่างเงี้ยเลยเหรอ ไม่ใช่เสือดิขี่คารากออย่างเงี้ยเหรอ รอก่อนนะ ซาวแบ็คแฮนด์ซารอน
Rangers, our life here is one of sacrifice. We
ทำไมมันโดดนานจังอ่ะ เออก็รอก่อนแล้วกัน ถึงเวลาแล้ว ปลุกประตูดำ
For you, Lord of
นั่นแหละกองทัพข้า ฆ่าพวกมันให้หมด
Feel the true power
จง จงรับรู้พลังที่แท้จริงของเรา ปาสค่า นี่นี่ ทรยศเหรอ ได้ เกมวอลเกอร์
Was an honor to serve under the tower.
ข้า รู้สึกเป็นเกียรติ ที่ได้รับใช้ทาวเวอร์
I'll mount your head on the spikes of the Black Gate for what you did to him.
ข้าจะเอาหัวแกมาเสียบ ประจานไว้ที่หน้า ประตูดำเพื่อชดใช้ในสิ่งที่แกทำกับเขา ได้ ไอ้ทรยศ อยากตายใช่ไหม รู้ไหมสิ่งที่แย่สุดความตายข้าเนี่ย ตายตายวะ ตายไอ้ทรยศ ไม่จบเว้ย
I've heard of you. I don't believe a word of
โอ้ แกเป็นบ้าข้าแล้วเว้ย โอ๊ย อ้า เอ๊ะ ตาย ตาย ขอให้ซารอนควักตาแก ได้ งั้นขอขอตัดหัวแกแล้วกัน ไอ้ทรยศ การสังเวยเดินและกันดึง ไอ้ทรยศ พวกแกต้องตายเพราะด้วยมือข้าทุกคน ฮะ ทำอะไรอ่ะ
I weep not for me,
ข้าร้องไห้แ ต่ไม่ใช่
but for the Uruk you have slaughtered, you butcher!
ให้เพื่อตัวข้าเองแต่เพื่อผู้ลูกที่ถูกฆ่า ได้ <laughs> กันได้เหรอ ไม่มีประโยชน์ถูกตัดหัวซะไอ้ทรยศ ตาสีฟ้าขนาดนี้กระทากูได้แล้วล่ะ ไอ้นอนเน่า
Fire Mountain bring doom!
เฮ้ยตัวนี้ไม่ใช่เดี๋ยวไม่ใช่ พวกผมนี่หว่า
Doom to all men!
สงสัยเข้าใจผิดเอง โอเค <laughs> ไม่ทันหรอกไอ้น้อง เอางี้เปลี่ยนคำพูดใหม่ถ้าจะฆ่า โอ๊ะปาสฆ่า <laughs> ได้อยากลองนี้ใช่ปะ นั่นน่ะ เออโอ๊ะ ตายซะตายสิวะ เฮ้ย มานี่ <laughs> ฮะ มาซบเอ้ย เปล่า ถอยไป ฟันซะหนึ่ง เฮ้ยหลบ เฮ้ยผิดตัวโทษโทษ มาซบนี่ ฮะลูกน้องมาแล้วเหรอคุ้มกันข้า ฮะสุดท้ายแกก็ใช้วิธีนี้อยู่ดีแหละ สับครั้งที่หนึ่งใช่แล้วกูก็เป็นคนฆ่ามึงเหรอวะ
Why kill Uruk?
ฆ่าฆ่าทำไมทำไมกัน
Why?
ได้ เพราะแกเป็นผู้รับใช้ของของแบ็คแฮนด์ซารอน กับหาฆ่าเอลรอ มานี่ เก็บของแป๊บนึงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเห็นตัวละครที่เก่งที่สุดที่ซาโรเป็นภาพที่แข็งแกร่งที่สุดผมเคยเจอแล้วนี่ ไอตัวหัวไฟมามาด้วยดีเว้ยเพราะว่ามันไม่สามารถถูกปิดชีพได้ได้ง่ายยังไงล่ะ แต่ก็เออนะขอเก็บของก่อนนะครับ เก็บ มา
This will finish as it started, with shadow and flame falling on the Black Gate.
อืม อ่าเหรอวะ
The Hammer and the Tower are dead.
แบ็คเมอร์ และทาวเวอร์ตายแล้วซารอนก็ไม่ไม่มีพลัง
Sauron is still weak. Without the power of the One Ring or the Ringmaker, he cannot take form.
ไม่มีพลังแหวน อื่น
He will be trapped within Mordor, no more than an eye of flame bound to his dark tower.
เออ จึ๊บ
And at last I can die, and none will avenge me.
ฆ่าตายไปแล้ว คาริมบอลพูดโอเค แป๊บนึงแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะติดติดติดนิดนึงควบคุมตัวละครยากนิดนึง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวควบคุมยาก เรียบร้อย ถึงแล้ว ขึ้นไปไม่ได้ใช่ไหมคาริมบอลเอ้ยขึ้นได้นี่หว่า เอ้ยอะไรมอง เจอกันสักทีแบ็คแฮนด์แห่งซารอน แต่เวลามาตายแล้วล่ะ เพื่อลูกเมียข้าที่ถูกเข้าข้ามีของขวัญให้เจ้า คาราเบมบอก อะอะไรเนี่ย ฮะเดี๋ยวนะ อ๋อตัวเรามันควบมันสามารถสร้างกองทัพโหกองทัพแข็งแกร่งมาก โห นำทัพโดยซารอน ลูกเมีย ฟันหนึ่งตวัดซ้ายตวัดขวาลอกหนแล้วฟันฟันฟัน ฆ่าตลับได้ทัพฆ่าดับตัน เพื่อไปหาสิ่งเดียวก็คือซารอน แต่ถ้าว่า ว่าเอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่แต่ถ้าว่าสิ เรียบร้อยมีโอกาสชนะสูงไม่เหมือนให้พลาดท่าเหมือนครั้งที่แล้วเพราะมีแหวนแห่ง แหวนแห่งแห่งประมุข มาถึงเวลาแล้วตาย ไม่นะ อย่าบอกนะว่าเรียบร้อยซารอนเป็นคนใส่ โห โอ้ ฆ่าลูกนี้ไปแล้ว เฮ้ยอย่าอย่าเลยเว้ย เชี่ยอะไรมาเนี่ย เดี๋ยวนะ โอ้โห ผมทรมานต่อ ผมจะฆ่าแล้ว เปลี่ยนสลับด้านอีก โห ขอระดับ S S S R จากซารอน เออ
The Dark Lord gave you a second chance
เจ้า แห่งความมืดให้โอกาสที่สองกับเจ้า
to stand by his side.
เพื่ออยู่ข้างเขา
Now I give you no choice.
แต่ข้าจะไม่ให้เจ้าเลือก เราจะผนึกอยู่ด้วยกันในความตาย
So be it.
ช่างแกสิ ฮะ ปาดคอตัวเองเข้าไป กลับมาหาข้าข้าผู้สร้างแหวน อ้า นี่มันอะไรกัน บัดซบนี่มันอะไรกัน เฮ้ย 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 เฮ้ยเดี๋ยว เอาเลยทาเรียนข้าสั่งไว้แล้วอีกไม่นานหรอก เออ ฟันขา ฟันอีกแทงหัว เหมือนนับสกูลเลย แทงอกอ้า
Talion, my heart, we will be together soon.
ไทเลียน ยนต์รักของข้า อีกไม่นานเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป
Forever.
จบแล้วสินะ ได้เวลาแล้ว ที่ต้องไปหาลูกเมียข้าล้างแค้นสำเร็จแล้ว เดี๋ยว อี พี เอล
Black Hand of Sauron is dead.
แบ็คแฮนด์ตายแล้ว
The Hither Shore is calling us.
ชายฝั่งสีขาวได้เรียกเจ้าแล้ว แดนแห่งอมตะ ที่เลดี้กาลาเดลที่พยะที่ไม่อยากจะ
This is no longer our battle.
ไปแต่ตอนนี้ไปแล้ว นี่ไม่ใช่การรบของเราอีกไป
I tried fighting him.
ข้าได้ต่อสู้กับ เขาแล้ว
Can't be done.
แต่ไม่สำเร็จ
Could you really rest
ท่านจะพบกับความสงบสุขที่ได้จริงเหรอ
all of eternity,
ท่าน ก็มีโอกาส
knowing that you had the chance to stop him,
ที่หยุดยั้งเขาได้ แต่กลับทิ้งมันไปเลยเลยเหรอคาริบินบอ
nothing?
คิดสิคาริบินบอ ใช่แล้วล่ะ มันยังไม่จบ เออ ความมืดนั้น ยังอยู่ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ทาเลียนกับคาริถึงเวลาของแหวนวงใหม่ มาได้เวลาพูดแล้ว ทาเลียนจะไม่กลับไปหาลูกเมียของเขาคาเรวินบอร์ก็ยังไม่เป็นสุคติ และสิ่งที่เขาต้องเผชิญหน้าก็คือซารอนอีกครั้งหนึ่ง แต่ไม่ใช่ตอนนี้ แต่อาจจะเป็นสิ่งที่เราเรียกกันว่าภาคสองนั่นเอง ซึ่งทาเลียนกับคาเรวินบอร์จะสามารถแก้แค้นได้หรือไม่ เพราะฉะนั้นจะสามารถไปดูได้ในภาคสอง พูดแค่นี้แหละ <laughs> เออ จบแล้ว ข้ามเลย ภารกิจจบสุดสิ้น แต่เกมยังไม่จบ อย่าเพิ่งเลิกดูช่องนี้ไปไหน ใช่ครับ ซึ่งถามว่าผมสนใจไหม ไม่อะจบเกมแล้ว น่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะ
Gonna break every bone in those
เพราะฉะนั้น
bodies.
ได้เวลาพูดแล้วสินะ
But it'll
คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับเกม Shadow of Mordor ในภาคที่หนึ่งครับผม ซึ่งสามารถไปดูในช่องเราได้ในภาคที่สอง ความจริงก็ดูช่องอื่นได้แหละ ช่องอื่นเขาทำมาเยอะแยะ แต่ไม่เข้าใจ ผมอยากให้พี่เอกับพี่เบลิเฟอร์ทำมาก คือเกมนี้สำหรับผมผมว่ามันดีนะ มันมันมากเลยอะสนุกมากเลยนะ อยากให้ cast เกมนี้จริงๆอะ
I dare that ranger.
คือไม่รู้ว่าเขาจะเล่นแล้วสนุกเหมือนกับผมหรือเปล่านะ
I speed.
อ่ะ บ๊ายบาย